แฟนบอลที่อยู่ข้างหน้าเห็นเลยครับ
เออกรรมการถูกแล้วกรรมการนะนั่งลงในสนามอ่ะ
โอเคครับคนที่สองของฟีนิกซ์ครับ
กรรมการ ประกาศนั่งสนามนั่งลงด้วยคนหลังไม่เห็น เออ
อ่า
เรียบร้อยครับ
ไม่เหลือ
คนหลังไม่เห็นน่ะ
เสียดาย ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ไม่เห็นไอ้ห่าเออนั่งหมดข้างหลังเขาเห็นไม่ว่าไอ้ยิงไม่ว่าหรอกอะไรเขาเห็น
ซ้ายมือแม็ก ติดตัว
โอ้โหยิงดีครับนี่ครับ
อ่ะ นี่เท่านะเท่านะ
เสมอ
เท่ากันเท่ากันเหลือสามคน
สองที่ต่อสอง
นี่เท่าแล้ว
เข้ากันอยู่
คนที่สองของฟีนิกซ์ครับ
ใช่
มายิงได้คนครับ
ไม่รู้ว่าใครเข้าอ่ะใครเข้าก็เป็นต่ออ่ะ
นัดใจเย็นนะเลย
ใครเข้าเป็นต่ออย่างเดียวอ่ะถ้าใครเข้าอ่ะ
ไอ้หมูไม่เกี่ยวหมูอยากดูไปข้างนอกไอ้หมูไปดูนอกเลย กูจะเชียร์ว่ากรรมการเนี่ย
โอ้โห เพื่อนบอกให้ได้นะครับเสียแล้ว
เข้าเป็นต่อไอ้นี่ยังยิงสวย
โอ้เจ้านาย
ไม่ใช่มันต้องให้คนที่นั่งหน้านั่งลง
โอ้โห
ข้างหลังได้เห็นด้วยทั้งหมดสองมุมอ่ะ
แต่มองไม่เห็นหรอก มืด
ใช่ป่ะ
ถ้าลูกนี้ไม่เข้าก็เป็นต่อ
ไม่ว่ายิงเนี่ยไม่ว่า
ผลที่สามครับ
ถ้าเข้าเสมอเรื่อยๆอ่ะ
คนข้างหลังจะได้เห็น
ข้ามโกไปเลย
ใช่ป่ะแทงข้างหน้ามานั่งไม่เห็น ชอบ
เข้าเหมือนกัน
โอ้โหยิงสวยครับ หมายถึงลูกเดียวของภาคศรีราชาเลย
แดงต้องเข้า
เหลือสองลูกเนี้ย
อย่างนั้นลูกนี้ไม่เข้าจบ
เอาครับคนที่สี่ของฟีนิกซ์ครับ
ว่าลูกนี้เข้าไหม แต่เล่นกันตอนนี้เล่นกันเองก็ตัดประตูจับไม่ได้
ไม่เข้า มึงโซดาน้ำแข็งไม่มาเลย นะเอามาลูกนี้ไม่เข้า
นี่ดูเพื่อนกูนี่
อ๋อลูกนี้ไม่เข้า
เพื่อนกูเนี่ย
ไอ้สัส
โอ้โหลูกที่
ไม่เข้าไหมจับไม่เข้า
ที่นี่ครับจุดโทษเลยหรือเปล่าครับแต่ดูนี่ครับถ้าทางไม่ได้ลูกจุดโทษเลย
จับเสร็จเลยลูกนี้ไม่เข้า จับเสร็จเลย จับเสร็จเลย
มาที่แล้วครับ
ไม่บัง
บางไม่แขน
ประกาศถึงที่สาม
ให้มันได้
เอาบัง
สโมสรแบงค็อกเอฟซี
เหี้ยจับไม่แม่งเสร็จกู
โอ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่เข้าจริงอ่ะ
กูหันมึงป้าหันไปนู่นนั่นแหละ ถ้าเข้าแพ้เลยถ้าเขียวเข้าแพ้
คนที่สี่ครับแบงค็อก
นี่นี่นี่
มึงเข้าชนะเลยอ่ะ
ตะไคร้ขาดตะไคร้ขาดดูตะไคร้ขาด นะ
นี่เลยเลย
เรียบร้อย
นะ
คนที่ห้าของฟินิกซ์เอฟซีครับ
อะไรไม่เข้า โอ้โห
คนคนขา
เท่าไหร่เนี่ย
แดงเสมอกันแล้ว
สกอร์ไม่ประกาศเนี่ย สกอร์ไม่ประกาศเลยเนี่ย
แดงต้องเข้าเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
เข้าเขียวต้อง
แล้วสกอร์ไม่ประกาศว่าเท่าไหร่ดูดิ
ยิงเลยคนที่ห้าของ ชาเขียว
น่ะจำไม่ได้
ไม่ใช่ไอ้หนุ่มมันเป็น
มองไม่เห็น
เขียวดูท้ายถ้าเขียวเข้าว่ายิงต่อ
สกอร์เดี๋ยวไม่ประกาศ คนหลังไม่รู้ไอ้
ประตูกับประตูเตะ
นะครับพอดีเนอร์แฟนบอลทุกคนครับ
ไอ้หนุ่มไม่ประกาศให้รู้เรื่อง
คนที่ห้าครับ
แต่ว่าเข้ามา
ใช่ไหม
จะไปเหลืออะไรล่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่เข้าเหรอไอ้เหี้ย
ผู้สาผู้สาตู้เพื่อนรู้นะครับเป็นแม้กับเจนายครับ
เหล็กข้างหลังจะหักแล้วไอ้เหี้ยไม่เข้า
กูยังมองไม่เห็นเลย
เอาครับผู้สาตู้เดือนนี้ครับ
และไอ้หนุ่มเขาไอ้เหี้ยหนุ่มก็ไม่ประกาศไม่ประกาศก็ตีเลย
ไอ้ผู้กองมึงเคลียร์เรานะ
ไม่ได้ ไม่ใช่มันต้องประกาศรู้เรื่องไอ้บ้าคนจะไม่รู้
เอาครับผู้สาประตูครับ
ประตูประตูแล้วต้องเข้า
แห
เข้า เข้าอีก
ที่
เข้าเข้า
โอ้ เอาครับเป็นหนึ่งเข้าเสมอครับ
เข้าด้วยเหี้ย
ประตูกับประตูแล้ว
เนี่ยว่ากระจุยไหมเนี่ยว่ากระจุยไหมเนี่ย
เอากันนิดนึงครับ
ว่ามันรู้กันแน่เลยสัตว์ยิงพวกมันกูรู้แล้ว มันรู้กันแน่แล้วสัตว์ยิงรู้กันแน่แล้วสัตว์รู้กันเนี่ย เนี่ยมันรู้กันแล้วสัตว์
ข้ามทางไปเลย
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ประตูเตะเข้าอ่ะเตะใหม่
เอาครับพักเดียวครับครับ
เตะใหม่เตะคนละคนข้างในคนละคน
ครับ ตัวต่อตัวครับ
เตะหมุนคนละคน
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเขียว เหี้ยตัวเลย เขียวกูเลย
ไอ้เหี้ยตู
สัตว์ยังรักเขียวอยู่แดงหมื่นหนึ่ง แดงหมื่นหนึ่ง เหี้ยพอกูบอกว่าแดงหมื่นหนึ่งไม่จับ
เข้าเข้าแดงหมื่นหนึ่ง เข้าเข้าแดงหมื่นหนึ่ง
เข้าอะไรมา ยิงออกนอกโกงดูดิ
อ่า
โอ้โห ดีครับ เอาครับพักเดียวครับครับ
ที่ลูกมาไม่เห็น
โตโต้ครับไง
ไอตัวไอตัวหลังนี่กดดันเลยเนี่ย ไม่ดันแล้วไม่ดันแล้ว
โตโต้ครับ
ไงก็ไม่ดันยังไงก็ทะลุ
พ่อมีเซฟได้สักลูกวะ
มึงว่าเข้ามา
เขียวสองร้อย
เขียวร้อยเฮียเขียวไปห้าร้อยสัตว์ทะลุ มึงดูเนี่ยสัตว์
โอ้โหนิ่งเลยโตโต้
เห็นไหม
เข้าเหมือนกัน
ตอนนี้แดงอันนี้
นิ่งแล้วโตนี้
ตอนนี้แดงยิงไม่เข้าแล้วอ่ะ บอลแดงโอแดงยิงไม่เข้ามาอ่ะ
อ่ะ
บอลแดงยิงไม่เข้ามา
มาที่โตโต้ครับ
คนละร้อยคนละร้อย
สัตว์เพื่อนกันแดกเองไอ้
ไอ้สัตว์เพื่อนแดกกันเองเลย
เหี้ยสามคนในกูเดียว
วัวแดงยิงไม่เข้ามา
เออแดกกันเลยเอาแดกกันเลยเลย
มึงไอ้เหี้ยตังค์กูดีกว่ามั้งไอ้ชิบ
นี่
เอาแดกกันเลยนะ
หาย
วัวแดงยิงไม่เข้าดูดิดูดิ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
วัวแดงยิงไม่เข้าอ่ะ
ต้องบอลนิ่งๆครับเอก
แดกกันเองเลย
แต่วัวแดงยิงไม่เข้ามา
เลิกเดี๋ยวกูไปจับไฟสนาม
สัตว์มารู้กันแล้ววัวแดงยิงไม่เข้าเดี๋ยวเขียวเขียวเขียวเอาดูดิอ่ะเอาดูนะ มา
โอ้โห
เขาเขาเปล่า
ดีจริง เอาละครับ
สัตว์ทีนี้อ่าทีนี้ทีนี้แดงยิงอ่ะมึงเอาเข้าไหมอ่ะ
พักกันเดครับตัวต่อตัวครับ
แก้วอ่ะแก้วแก้วอ่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ย
จับจับว่าจะได้เมาเย็น
การเกี่ยวเข้าเพื่อเสมอครับ
ยิงไม่จับสัตว์นี้สัตว์พอแดงยิงจะจับส้นตีน
เอาเนี่ย
เขียวเดี๋ยวเดี๋ยว
แดงเอาจริงเว้ยแดงเอาจริงเว้ย